ยังคงมีกัน
แล้วก็เป็นการบุกน่านของบ้านสิงห์ครั้งแรกด้วย
ยังมีรัก
อักษรบนเสื้อปลายเรืองแสงใช่ไหมนะ
เหตุผลที่ยืนยันว่าความรักยังไม่หายไปยังอยู่ในใจ
เรืองแสงไหม มันสีขาว
ในใจ
แต่ถ้า
เพราะว่ารักฉันจึงเสียใจ
เสื้อ CNP มันจะเรืองแสง เสื้อ NP จะสีเขียว
ยิ้มได้เพราะความรักมอบให้และเอาไปทุกๆอย่าง
ดีใจที่ได้ร่วมบุญกับปายดีใจเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ห้องน้ำอัปเดตห้องน้ำตอนนี้เดินทางมาสู่ 80% แล้วเหลือลงสี เหลือทาสีกระปุกกระเบื้องนะครับ
ความรักมอบให้และเอาไป
รักษาสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับทุกคน
ขอให้ความรักอยู่
แล้วก็ save ตัวเอง ตลอดเลย ยิ้มเยอะๆเป็นรอยยิ้มให้กันแบบนี้ไปนานๆนะครับ
ให้และเอาไปทุกๆอย่างขอให้ความรักอยู่กับขอให้ความรัก
ขอให้ความรักอยู่กับคุณ ปายได้พาบางอยากไปไหมไปครับ ก็ยังเป็น อีกหนึ่งความฝันที่กำลัง จะลงมือทำแล้วนะครับ
ความรัก
ส่งอุปกรณ์การเรียนไป200ชิ้นขอบคุณนะครับอนุโมทนาสาธุขอมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไปด้วยในใจยังคงมีกันเหมือนเคย
ครับ ไปวัดมาพระอาจารย์หอบของให้หอบเป็น ถุงที่เป็นดอกไม้แห้ง
เมื่อเธอร้อนเธอก็มีสายลม
ถุงที่เป็นดอกไม้แห้งแล้วก็มีสติกเกอร์ปลาหวานสีทองสวยงามมากนะครับ
เมื่อเธอหนาวเธอก็มีเปลวไฟ
ตอนนี้ก็เริ่มสร้างกุฏิแล้ว
เมื่อเธอหิวเธอก็มีข้าวปลาเตรียมไว้
อาจารย์ก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ
เมื่อกระหายสายทานก็ไหลมา
ปลาก้อนขึ้นดอย <laughs> โนโนโนก้อนคำไม่ได้ไปก้อนคำเก็บบ้าน
เมื่อจะนอนเธอก็
ตื่นเต้นไหมวันที่ 8นี้ตื่นเต้นมาก
เสียงนิทานกล่อมเธอเมื่อเธอเผลอเธอก็มีเสียงเตือน เมื่อเธอเหงาเธอก็มี
ไปทำได้จริงกับที่เคย ใช่อีกหนึ่งความฝันก็คือ
เสียงเพลงเป็นเพื่อน
ถามว่ามันอันตรายไหมเราก็จะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ แต่ก็จะไปสานฝันก็
ถ้าหากว่าถึง
ตั้งแต่ออกรถมาก็เราอยากไปขึ้นดอยกับมันอยากพาไปขึ้นดอย
เวลานั้นตัวฉันยังจะมีความหมายยังจะหลงเหลือความหมายใดกับ
ก็ได้ไปพระอาจารย์ก็ประสานคนขับรถขึ้นดอยให้กับเราอีกจะมีคนมาขับรถไปขึ้นไปให้อีกครับ
ว่าเธอร้อนหรือเธอหนาวเธอก็มีเขาเสมอถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด หากถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
สู้เขา สบายมากครับ
เมื่อเธอหลงเธอก็มีเสียงนำบอกทางเมื่อเธอหาของเธอก็เจอทันใด
เต้นแบบนี้เวลาเขาเต้น
เมื่อเธอมี คำถามร้อยพันเรื่องใดเธอก็มี คำตอบในทัน
เราตื่นเต้นว่าที่8จะได้เข้ากลุ่มไหมได้เข้านะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
คล้ายเธอยืนอยู่บน
สำห
สังคมวุ่นวายคล้ายเธอ
รับ การซื้อบัตรนะครับทั้งบัตรนุกปายบัตรของเอสซิกบัตรของสิงห์มิวสิกแล้วก็สิงห์เรคคอร์ดนะครับ
คลายวุ่น
ที่เห็น
คล้า โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเธอก็มีเพื่อนเคียง
มีความสุขไปในสานฝัน ขอบคุณครับ ความฝันของปาย
อยู่คนเดียวเธอก็ยังมีเพื่อน
จะไม่สำเร็จเลยถ้าไม่มีทุกคนร่วมเดินทางมาด้วยกันตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงก้าวนี้นะครับ
ถ้าหากถึงเวลานั้นตัวฉันยังจะมีความหมายยังจะหลงเหลือความหมายใดกับเธอ
ค่อยๆไต่ความฝันไปเรื่อยๆเดินทางไปพร้อมกับทุกๆคน เลยนะครับ
เพราะว่าฉันมีปัญหาเธอก็ถาม
ไม่ใช่ท่าปล่อยใย มันเป็นท่าแบบนี้
ถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
ว้าว อุ้ยแค่นี้
ถึงวันนั้นฉันยังจะเหลือความหมายใด
เมาแล้วรอหน้าจอ
ถึงวันนั้น จะเหลือความหมาย
ได้ครับแล้วก็มีโชว์พิเศษอีกเยอะแยะมากมาย
แม้ในคืนมืดมน
พวกพี่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ
และเหน็บหนาวเธอ
เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปนานๆนะ
ก็ยังมีอุ่น เธออยากจิบน้ำชาน้ำร้อนเมื่อไหลมาเป็นสาย
มือเหรอ เห็นไหมเนี่ย มือพอง
โดยที่เธอไม่ต้องรอ
จะไปล้างกระทะไง พอเราไปล้างกระทะมือ มันก็ไปโดนกระทะที่มันร้อนๆทีนี้ครับ
โดย ที่เธอไม่ต้องรอ จนตัวเธอไม่คุ้นเคยที่ต้องรอ
ชอบลุ้นแอดมินบ้านสิงห์ ว่าจะได้เข้ากลุ่มเมื่อไหร่ แอดมินทำงานกันอย่างหนักเลย ก่อนต้องดูแลแล้ว ก่อนคำมาถึงปุ๊บก็เยี่ยวใส่เลย แรงกระทะใช่ใช่ ดีใจที่ได้รู้จักคุณนะคุณคือความสุขของพี่
ที่เธอและฉันดาวยังไม่มีแสงไฟ
พี่ก็คือความสุขของปายเหมือนกันนะ
ฉันตักน้ำจากลำธารใส เธอเก็บ เศษไม้
เป็นคอนแรกของการเปิดศักราชของบ้านสิงห์เห็นทุกคนเตรียมตัวแล้วก็ประชุมกันมากเลย
ก่อ และจุดไฟ
จากคอนเสิร์ตเราใช่ไหมพรุ่งนี้ปายจะเข้าไปเซต
ใต้ นั้น น้ำ
แล้วพรุ่งนี้เขาจะไปเซตเวทีเซตเวทีเสร็จก็จะไปเซตวงแล้วนะครับแล้วก็จะไปบล็อกที่เต้นอีก
ใส่ถ้วยแบ่งกัน เธอชิดใกล้ฉันช่วย
พรุ่งนี้ ก็แค่พรุ่งนี้ก็คือวันนี้วันที่6
จุดฟืนก่อ
อันนี้เที่ยงคืนแล้ววันที่6 6 7 8เราเตรียมงาน อยู่กับเวที 3วันรวดเลย
และ ทุกคืนสิ่งที่เธอจะอ่านคือนิทานก่อน
ถึงหนูจะหนีด้อมบ่อยแต่หนูก็ยังรักพี่ปายเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรแทนที่พี่ปายได้
ตาฝันยังเห็นเธอ
หนูดื้อหรือเปล่า
จนฉันนอนหลับ
ขอสูตรลด เราก็อ้วนแบบน่ารักไม่ต้อง
จน
ลดหุ่นแล้วนะ
หลับ ไป
หนูคือกำลังใจของหลายๆคนเนาะ
ในช่วง
ขอบคุณครับ
เธอเคยเสียมันไปให้กับฉันช่วงเวลา
งานเฟส2จันทบุรีสนุกมาก
ที่ฉัน
ขอเกาะล้อก็ไม่ไปด้วยจันทบุรีเนี่ย
ความสำ
ใจร้ายมากอย่าไปเล่นน้ำทะเลบอกว่าเดี๋ยวไปเล่นน้ำทะเลรอก็ได้
จะได้พบกับเพื่อน
เจอกันภาคใต้ เราดูคอนฉลองวันเกิด Happy Birthday to you ครับ
เธอนั้นไม่สำคัญ
คิดถึงมากแต่อีกนานกว่าจะได้เจอ
วันที่
ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักมากนะครับผมก็ save ตัวเองด้วย
ที่เราร่วมกันสร้าง
บายก็เคยผ่านในจุดนั้นมา จุดที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะติดโควิดหรอก จนติดโควิดปุ๊บ โอ้มันเป็นโรคที่วังเวงแล้วมันโดดเดี่ยวนะทุกคนไปอยู่ในโรงพยาบาล10 วัน
เธอก็มีสายลมพัดผ่านมาเมื่อเธอหนาว
เราต้องซ้อมเต้นเขาไม่ให้ไปหรอก ก็ต้องซ้อมเต้นช่วยกันท่านี้ก่อนเลย
หรือต้องการ
ทุกคนเอามือแบบนี้ฟุบ มือมันจะออกมา
ให้เธอในทันที เธอจะมี ทุกอย่างใน ทุกสิ่งจะมี
อันนี้คือท่าเป็น
แต่สิ่ง แค่ไหน ก็อาจจะไม่สำคัญกับเธอ
ไปต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผม
ไม่เคยใช้ เวลาไปกับมัน เหมือนฉันจะดี แค่ไหน ก็ไม่ สำคัญกับเธอ ถ้าเธอ ไม่เคยใช้เวลาไปกับฉัน และสิ่งใด ที่เธอว่าเป็น สิ่งที่มีความสำคัญ
เจ้าชายน้อย
ต่อเธอ และฉัน จริงๆ
ศักยภาพของมนุษย์สิ้นสุดที่คำว่า
ต่อเธอ
ยอมแพ้
และฉัน จริงๆ
ไม่ใช่ท่าบูนี่พี่ปี้ มันเป็นท่า ว้าว ปูนี่ มันก็เหมือนนะแต่ไม่ใช่นะ มีโอกาสไปได้เจอกันครับทุกคน
เธอรัก ท้องฟ้าเธอรักสายลม เธอรักและชื่นชมคนที่เย็นช่ำ เธอรักภูเขา เธอรักต้นไม้เธอรักหาดทรายเธอรัก
เราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจเท่านั้น สิ่งสำคัญนั้น ไม่อาจเห็นด้วยตา
เธอรักการร้องเพลงเธอรักเสียงดนตรี
29เจอกันสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
เธอรักความแตกต่างเป็นตัวของเธอเอง เธอรักทุกสิ่ง
เจ้าชายน้อยน่าอ่านกำลังจะเริ่มอ่านครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคย เธอไม่เคยจะรักฉันทั้งที่ฉันนั้นรักเธอ ไม่เคยจะมองฉันทั้งที่ฉันนั้นมองเธอ ทุกครั้ง22เจอกันเรื่อยๆนะครับทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วย บัตร29ตอนนี้น่าจะเต็มแล้วเพราะว่าเห็นตอนก่อน 4 โมงเย็นมีบัตร Exclusive ของสิงห์เรคคอร์ดว่าง2ที่ ไปก็กดนะไปกดไม่ทัน ขอบคุณที่อุดหนุนบัตรพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดแล้วก็สิงห์มิวสิกทุกๆค่ายเลยนะครับ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็มอบความสุข ทุกๆอย่างจะทุกๆคนเราจะสร้างความพีค ระวังเจอบ่อเกลือแล้วตกใจคืออะไรอะ อาเมนสักครั้งจะหลับฝันดี <laughs> ได้นะครับหลับฝันดี ปายมีบัตรวันที่8ไหมขอซื้อต่อหน่อยมีบัตรลานจอดรถเพราะว่าลานจอดรถกว้างมาก <laughs> พระอาจารย์บอกว่ามีรถไปคันเดียวที่ขึ้นเขาได้นะ เพราะว่าเราจะนั่งรถตู้ไปแล้วก็จะไปขึ้นรถอีกคันเพื่อขึ้นเขา มาบอกฝันดีทุกๆคนเฉยๆขอให้ ทุกๆวันของทุกคนมีแต่ความสุข เรายังไม่ได้ Happy New Year ตั้งแต่ มีงานเราก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยก็อยาก Happy New Year ทุกคนนะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ครบรอบ1 ปี 2 ปีอยู่ร่วมเดินทางกันไปแบบนี้นานๆนะครับขอให้ ความรักอบกอดทุกคนเสมอเป็นรอยยิ้มให้กันในทุกๆวันนะ รักทุกคนนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ